สวัสดีครับ สวัสดี แม่แม่พี่พี่ๆตอนนี้เราอยู่ที่ โรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สมุทรปราการ <laughs> ขับเลยโลตัสศรีนครินทร์มา จะเข้าโลตัสแต่ขับรถเลย ก็เลยแวะมาที่นี่แหละโรบินสันครับ มาซื้อเสื้อผ้านะครับมาอยู่ที่ โรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สมุทรปราการ มาเดินซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเมื่อกี้ซื้อร้านนี้ครับซื้อร้านนี้ เดี๋ยวหาอะไรกินครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็ ไปหนีเมียไปเที่ยวอีกเหมือนเดิมอีกเหมือนเคย
เชิญค่ะตามสบายค่ะ
เดี๋ยวต้องไปซื้อยาสลบก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
วางยา
ไม่ไปอยู่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวข้ามไปฝั่งไหนเนี่ย
แล้วมันไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้นี่ไงถาม
ไม่งั้นต้องเดิน
วันนี้มากินเต้าหู้ เอา เต้าหู้ชาเขียว เอาเต้าหู้ชาเขียวครับ ไม่ใส่ครับ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
จบกันวันที่ดี
ดูโรกินฮะ
ที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรก็แค่ ในหัวใจ ก็รักแค่ไม่ไหวดี
ครับครับ
ไม่มีวัน แม้จะ มาแค่ไหน
เต้าหู้ชาเขียว
ก็แค่มีเธอไป ชอบจำมันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็รักแท้ไม่ไหว ดี ไม่มีวัน แม้จะ มาแค่ไหน ก็แค่มีเรื่องจะไปเท่านั้น
ว่าง เราจะรีบไปทำงาน
แกะกุ้งให้เมีย
ไม่แก บอกเลยแกโตแล้วแกกินเองอืม อืมหวานหวานหวาน ไม่แก เอาเลือกตัวใหญ่ไว้
อืม
เก็บไว้
แกะแกะตัวเล็กให้
เออเออ
แกะตัวเล็กให้เขาอ่ะ
ใช่ ตัวใหญ่ไว้เอาไว้ มันไม่สด ตัวกินแต่หัว เมียกินแต่เนื้อ